ชนบท อำเภอชนบทเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น ก่อตั้งราวพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบหก ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ในชื่อเมืองชนบทวิบูลย์ซึ่งมีความหมายว่า เมืองแห่งทางน้ำไหลอันกว้างใหญ่ โดยมีท้าวคำพาวเมืองแสนเป็นเจ้าเมืองคนแรก ภายหลังได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาตำแหน่งเป็นพระจันตประเทศ เจ้าเมืองชนบทในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบห้า โดยแบ่งเขตพื้นที่ออกจากการปกครองของเมืองสุวรรณภูมิ ในวงเล็บ ปัจจุบันศูนย์กลางคืออำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ไปขึ้นตรงต่อเมืองนครราชสีมา ต่อมาสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงปฏิรูปหัวเมืองลาวทั้งหมด จึงทำให้เมืองชนบทวิบูลย์ย้ายมาขึ้นตรงต่อหัวเมืองลาวฝ่ายเหนือ ในวงเล็บ มณฑลอุดร จนกระทั่งถูกลดฐานะลงเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น ต่อมาไม่นานก็โดนยุบลงเป็นเพียงตำบลหนึ่งในเขตการปกครองของอำเภอบ้านไผ่ ปัจจุบันทางราชการได้จัดตั้งเป็นอำเภอในจังหวัดขอนแก่นอีกครั้ง แต่ชื่อได้เพี้ยนเป็น ชนบท ซึ่งแปลว่า บ้านนอก ในปัจจุบันมีชื่อเสียงในฐานะเป็นแหล่งทอผ้าไหมมัดหมี่ที่สวยสดงดงาม คำขวัญ ชนบทเมืองไหม เที่ยวไปภูระงำ น้ำศักดิ์สิทธิ์ภูหัน ดูตะวันหนองกองแก้ว เรียบเรียงโดย พัชรวอแพง ที่มา เว็บไซต์วิกิพีเดีย